สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Teemmer's Journey Podcast อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็มากันในหัวข้อนะครับ ที่เรียกได้ว่าเรียกเสน่ห์ให้พวกเราแบบสุดๆนะครับ นั่นคือ สาม วิธีสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ ที่มากเกินไปนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ บางคนที่แบบดูนิ่งๆ ไม่ได้พูดเยอะนะครับ แต่กลับแบบ มีออร่าดึงดูดคนโดยที่ไม่รู้ตัวหรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้หล่อที่สุดเลย เขาไม่ได้แบบเป็นคนที่เสียงดังที่สุดในห้อง หรือว่าเป็นจุดสนใจอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาแค่ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันก็ดูเท่แบบบอกไม่ถูกแล้วอ่ะ อีกบางคนนึงอ่ะ ที่แบบเขาพยายามสุดๆเลยอ่ะ เพื่อให้คนสนใจ ทั้งๆที่พูดเสียงดังนะ แต่งตัวก็แบบจัดจ้านในย่านนี้นะครับ ประมาณเนี้ย หรือทำตัวแบบเว่อร์ๆอ่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ การมีเสน่ห์อะครับ ไม่จำเป็นต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้นะครับ อยากให้นึกถึงหมาป่าครับ ที่แบบเป็น lone wolf อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์แบบ sigma male อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมจะมาเริ่มกันด้วย สามสิ่งอ่ะที่ผมค้นพบนะ ผมเริ่มสังเกตจากคนรอบตัวนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน และจากทั้งคนที่เดินผ่านไปผ่านมา หรือแม้กระทั่งตัวละครในหนังหรือในภาพยนตร์ต่างๆ ใน Netflix Series นะครับ และนี่คือ สาม สิ่งสำคัญที่ผมค้นพบครับ คือ หนึ่งเนี่ยมันคือความมั่นใจในตัวเองครับ ซึ่งความมั่นใจเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องพูดดังๆออกมาเลยอะแต่มันแสดงออกทางด้านไหนรู้ไหมครับ ทางด้าน body language ครับ ภาษากาย บุคลิกท่าทาง และวิธีที่เขาปฏิบัติกับตัวเอง รวมถึงการดูแลร่างกายและดูแลจิตใจ สิ่งหนึ่งที่คนมั่นใจเขาชอบทำกันนะครับ ก็คือการออกกำลังกาย แล้วก็สิ่งนี้มันจะทำให้เราบุคลิกดี และทำให้เราอ่ะยืนแบบมั่นใจ แต่ถ้าเรายืนแบบไม่มั่นใจเนี่ย คนอื่นก็ดูออกนะครับ วิธีการที่สามารถเอาไปใช้ได้นะ ก่อนออกจากบ้าน ลองใช้เวลาสัก ห้า นาทีเนี่ย นึกถึงเรื่องที่เราภูมิใจมากที่สุดที่เราเคยทำได้ รับรองว่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เยอะเลย นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วก็คือการจินตนาการนั่นเองนะ และถ้าได้ผลยังไงมาบอกให้ผมฟังในคอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับข้อที่สองคือฟังและเข้าใจคนอื่นก่อนที่จะพูด มันคือ skill set ของ active listening นั่นเองนะครับ ดังนั้นคนที่ดูมีเสน่ห์แบบเงียบๆเนี่ย เขามักจะฟังมากกว่าพูด และเพราะทุกคนน่ะชอบให้มีคนรับฟังถูกต้องไหม เวลาที่มีใครตั้งใจฟังเราเยอะๆ เราก็รู้สึกชอบคนนั้นไปโดยปริยาย และสิ่งหนึ่งที่เขามีอีกอย่างหนึ่งคือการตั้งคำถามที่น่าสนใจ และแสดงให้เห็นว่าเขาว่าใส่ใจ จำไว้ว่าทุกคนชอบให้คนอื่นสนใจในสิ่งที่เขาพูดเสมอครับ แต่ไม่จำเป็นเลยครับที่ต้องคุยโวโอ้อวดตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่ลอง เปิดโหมด active listening ตั้งใจฟัง ฟังให้ได้ยิน และสิ่งที่นำไปใช้ได้เลยคือเวลาคุยกับใคร ลองตั้งใจฟังเขาให้มากๆครับ และถามคำถามที่แสดงให้เขารู้ว่าเราสนใจในสิ่งที่เขาพูดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อสุดท้ายคือข้อที่สาม คือการเป็นคนที่วางตัวที่สง่างาม การที่เราวางตัวสงบนิ่งเงียบๆ มันจะมักดูน่าค้นหา และเหมือนมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ แม้กระทั่งว่าเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่วุ่นวายนะครับ ลองตั้งสติ แล้วก็อย่าเพิ่งตระหนก keep calm ให้ได้ รับรองว่าเราจะดูโดดเด่นขึ้นมาทันที คนที่สงบที่สุดในห้องมักจะดูเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในห้องครับ สิ่งที่อยากให้ลองทำดูคือการฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองเวลาเจอกับเรื่องกดดัน เช่น ตอนที่พูดต่อหน้าคนเยอะๆนั่นเอง ดังนั้นถ้าเรารู้จักสร้างความมั่นใจเป็นผู้ฟังที่ดี ควบคุมสติอารมณ์ได้ รับรองได้ว่าเราจะสามารถมีเสน่ห์เงียบๆโดยที่แบบไม่ต้องพยายามเกินไปด้วยนะครับ และสิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปยังไงบ้างล่ะครับ หลังจากที่ผมลองปรับตัวผลลัพธ์ก็คือ ก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ และหลายคนเริ่มมาปรึกษาทั้งที่ผมพูดน้อยลง เขารู้สึกว่าผมรับฟังเขาจริงๆ ถัดมาครับเรื่องชีวิตส่วนตัวคนรอบข้าง ก็เริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผมทำมากกว่าคำพูด และเคารพในตัวตนของผมมากขึ้น ส่วนที่สามที่ผมได้มาคือเพื่อนๆ หรือแม้แต่ครอบครัว หรือคนที่ผมคุยด้วยก็ตามเนี่ย ก็ต่างพูดถึงแบบว่า เออ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากเลยนะ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปพูดอะไรมากมายนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ส่งผลดีต่อชีวิตของผมหลายๆด้านนะเราไม่จำเป็นต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ เราก็เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดก็พอ และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือการมีเสน่ห์คือไม่ใช่การตะโกนบอกให้คนอื่นสนใจครับ แต่มันคือการส่งพลังบางอย่างออกไป เงียบๆ ผ่านการดูแลตัวเอง การตั้งใจฟัง และการวางตัวอย่างสง่างาม ถ้าอยากมีเสน่ห์แบบนี้ก็ไม่ต้องลองพูดเยอะครับในผมนี่ก็พูดเยอะไปแล้วครับ ลองเอาสามสิ่งนี้ไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ รับรองว่าอาจจะไม่ต้องพยายามมากเลยนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าพอดแคสต์นี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Teemmer's Journey ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ